สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราพามาชมงานไทยฟุ้งปรุงไทยครับ จัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมทุกจังหวัดครับนำของดีของทุกจังหวัดที่ชนะรายการ หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่น มาโชว์ให้พวกเราครับ เป็นไงครับ นี่มาเข้างานมาก็เจอพี่สตางค์เลยครับ คนนี้พลาดไม่ได้นะครับ ต้องเจอทุกงานเลยครับ พี่สตางค์จากภัตตาคารบ้านทุ่งครับ ตอนนี้ก็พาท่านโกมาตแป้นเกิดครับ วัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ครับ เดินชมงาน มีของอร่อยๆจากทุกจังหวัดมาเพียบเลยครับ ต้องบอกว่า เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนี้ครบทุกจังหวัดเลยครับ ทุกจังหวัดนำของดีของจังหวัดตัวเองที่ชนะในโครงการครับ มาปรุงสดๆอ่าอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นอิ่วปึงครับ ของจังหวัดภูเก็ตน่าสนใจมากๆเลย เราแวะกันทุกบูธเลยครับ ต้องบอกแบบนี้ งานนี้ทำให้เรารู้ถึงวัฒนธรรมการกินอาหารของแต่ละภาคครับ และที่สำคัญที่สุดคือวัตถุดิบของแต่ละภาค ว่าภาคไหนมีอะไรเป็นจุดเด่นครับ และก็มาถึงไฮไลท์ของเราในวันนี้ครับ กุ้งผัดเคยฉลูสตอจากจังหวัดกระบี่ครับ ร้านฉลอมส่งเข้าประกวดครับ ในปีนี้ได้รับชนะเลิศด้วย น้องจีจี้ครับ เจ้าของร้านน่ารักมากๆเลย วันนี้มาบริการด้วยตัวเองเลยครับ อันนี้เป็นตอนเช้านะครับ ต้องบอกว่าจัดบูธเสร็จเรารีบเข้าไปถ่ายเลยครับ เพราะเชื่อว่าจังหวัดกระบี่ของเราเป็นบูธที่คนเยอะแน่ๆ แล้วเป็นแบบนั้นจริงๆครับ นี่เป็นบรรยากาศในงานนะครับ ต้องบอกว่าคนเยอะมากๆครับ แน่นมากๆเลยครับ แต่ละจังหวัดก็นำของดีของจังหวัดตัวเองครับ ที่ชนะเลิศในโครงการครับ มาให้ทุกท่านได้ชิม ต้องบอกว่าแค่เดินชิมทุกบูธนี่ก็อิ่มมากๆแล้วครับ มาถึงจังหวัดกระบี่ของเราครับ ผัดกันสดๆตรงนี้เลยครับ ร้านฉลอมพาแม่ครัวมาเองเลยครับ วันนี้บอกเลยว่าคนเยอะมากๆ บูธจังหวัดกระบี่ของเราได้รับความนิยมมากๆครับ คนแน่นแบบนี้ตลอดเวลาเลยครับ เข้าไปถ่ายยากมากๆนะครับ ก็เป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจครับ ของน้องๆที่ไปร่วมงานวันนั้นทุกคนครับ ในงานได้รับเกียรติจากท่านยุธิกาอิสรางกูลณอยุธยาครับ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม มาเปิดงานให้พวกเราครับ
จังหวัดกระบี่
แล้วก็แอบบอกว่าผมเองได้รับเกียรติเป็นตัวแทนของจังหวัดกระบี่ครับ
นายสิริชัย สายจันทร์
ขึ้นรับประกาศนียบัตร เป็นผู้ร่วมสนับสนุนและยกระดับภาพลักษณ์ของอาหารถิ่นสู่สากลครับ
จังหวัดชุมพร นางสาวจันทุมาแก้วเทียมทอง
ปลื้มใจมากๆเลยครับ แล้วพบกันใหม่งานหน้าครับ สวัสดีครับ